ฝนตกๆแบบนี้นะคะ คุณใหม่เขาก็ search หาร้านนะคะ ที่ถูกใจ วันนี้มาเจอร้านชาบูสายพาน เก้า บาทนะคะ ก็รีบบึ่งรถกันมาเลยนะคะ ร้านจะอยู่แถวคลองเรียนสองนะคะ ตรงข้ามอะคูสติกนะคะ มีชื่อว่าเก้าชาบู จะมาเป็นคู่หรือมาคนเดียวก็แยกหม้อนะคะ น้ำซุปมีให้เลือกทั้ง หก แบบเลยนะคะ ซุปดำ ซุปข้น ต้มยำ น้ำใส ซุปหม่าล่า ซุปราเมงนะคะ ราคา ห้าสิบเก้า บาทเป็น refill ด้วยนะคะ เมนูเสียบไม้นี่นะคะ น่ากินมากเลย เก้า บาทนะคะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ส่วนที่เป็นถาดก็ราคา สามสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยนะคะ วันนี้กินกันเพลินมากๆเลยนะคะ บรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะคะ น้ำจิ้มก็สุดแซ่บ มาร้านนี้นะคะ ทั้งอร่อยทั้งคุ้มกันเลยทีเดียวนะคะ เมนูหลากหลายมากๆเลยนะคะ มีให้เลือกตามความชอบเลยนะคะ เราก็จัดเต็มกันทุกเมนูเลยนะคะ นี่นะคะ คุณไหมเขาก็เริ่มอิ่มแล้วนะคะ ก่อนกลับก็ถ่ายรูปกันนิดนึงนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยแนะนำเลยนะคะ